ทุกปัญหาในชีวิตของเราสามารถแก้ได้ด้วยวิธีนี้ เมื่อหลายๆคนเจอกับปัญหาเข้ามาในชีวิต ส่วนมากกลับย้อนคิดถึงปัญหาเหล่านั้นซ้ำๆซ้ำๆแทนที่เราจะหลุดออกจากปัญหา คุณกลับคิดถึงปัญหาเหล่านั้น ซ้ำๆซ้ำๆในทุกๆวัน แล้วคนส่วนมากก็ไม่สามารถที่จะเดินก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ เพราะยิ่งคุณพุ่งเป้าไปที่ปัญหา คุณก็จะยิ่งโฟกัสให้ปัญหานั้นมันใหญ่มากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณพุ่งเป้าไปที่ปัญหา ความเข้มข้นเข้มแข็งของปัญหานั้น มันก็จะยิ่งอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะนั่น มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณชอบมีปัญหาแบบนี้นะ ให้คุณเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่เลย ทันทีที่คุณเจอปัญหา ให้คุณพูดกับตัวเองว่าฉันเจอปัญหาแบบนี้ แล้วฉันจะก้าวข้ามผ่านไปได้ยังไง แล้วให้คุณโยนปัญหานั้นมันทิ้งออกไปทันที ไม่ต้องไปคิดถึงมันอีก ถึงแม้ว่าตอนนี้ปัญหานั้นมันจะอยู่ต่อหน้าเราก็ตาม แต่ให้คุณไปคิดถึงวิธีการแนวทาง สิ่งต่างๆที่ทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นไปได้ จริงอยู่มันจะยาก แต่ให้คุณฝึก เป็นประจำในทุกๆวัน เพราะการที่คุณไปคิดถึงเรื่องอื่นแทน สิ่งนั้นแหละค่ะ มันจะทำให้ปัญหานั้นพลังลดน้อยถอยลง เพราะเราไม่ได้ไปโฟกัสที่มัน ความเข้มข้นเข้มแข็ง มันก็จะจางหายไป ของมันเองในระดับที่เราไม่ได้โฟกัสอยู่กับมัน เพราะคนส่วนมาก 95% จดจ่อกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาเกิดขึ้นแล้ว มีเพียงแค่ 5% เท่านั้นที่เรามีสติอยู่กับมัน ตั้งใจจริงๆว่าฉันต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ หรือว่าสิ่งไหนที่ฉันต้องการ ฉันต้องจดจ่อไปที่สิ่งนั้นเท่านั้น เพราะคนทุกคน ทำงานบนพื้นฐานของจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็คือโปรแกรมที่อยู่ในตัวเรา จิตรู้สำนึกหรือความคิดของเรามันก็คือคีย์บอร์ดที่เราพิมพ์ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในโปรแกรมก็คือจิตใต้สำนึกของเรา ข้อเสียก็คือจิตใต้สำนึกมันไม่มีฟิลเตอร์ที่จะกรองสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี มันรับหมดทุกอย่างที่คุณพิมพ์ลงไปที่คุณคิดลงไป แล้วก็บรรจุอยู่ในนั้น และทันทีที่คุณเผลอ ไม่ได้ใส่ใจกับความคิด ของคุณ จิตใต้สำนึกหรือโปรแกรมนี่แหละ มันจะทำงานแทนคุณขึ้นมาทันที นั่นก็คือไปคิดถึงเรื่องที่ไร้สาระ ไปคิดถึงเรื่องที่มันมีปัญหา ไปคิดถึงเรื่องที่มันไม่ต้องการ นำคุณไปสู่สิ่งที่คุณไม่ต้องการทันที วันนี้เพียงแค่คุณมาจดจ่อกับความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ สิ่งที่คุณต้องการอยากจะข้ามพ้นปัญหานั้น วันนี้ล่ะค่ะ คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหา มันเป็นความทุกข์ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการในชีวิต เพราะนั่นถ้าคุณจดจ่อกับความคิดของตัวเอง เท่ากับว่าคุณได้เข้าไปควบคุมโปรแกรมของตัวเอง นั่นก็คือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ให้คุณลองฝึกทำแบบนี้ใน ทุกๆวันที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณเจอปัญหา คุณมีความทุกข์ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องต่างๆนั้นไปได้อย่างโดยดีเสมอ เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุช สวัสดีค่ะ